สามห้องเสร็จแล้วทีนี้เสร็จก็ปล่อยของมันลงมา มันก็ลงมาก็คือว่าลงมาถึงก็จักเอ๋ก็เดินตีเลยครับไปฝั่งก็คือว่าทีนี้เสร็จก็มารุมตีกันคือว่าตายคาที่นะ
ตายคาที่เหรอ
ตายคาที่ตายคาที่เลยตายคาที่ท่าน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ หนึ่ง ล้าน subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ผมยืนอยู่ที่หาดบางเทา อยู่ที่ร้านบิ๊กบัมบาร์นะฮะจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ ผมมาตามคำเรียกร้องกับ อี พี พิเศษที่น้องๆหลายคนต้องการให้ผมมาหาเขาเหลือเกินนะครับ เป็นร้านอาหาร restaurant นะครับ บริการกับนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งอยู่ที่ชายหาดแห่งนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่า โจอี้บ้านใต้
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราว เรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตาม แค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ชาวต่างชาติต้องทักทายหน่อย Hello uh, where you come from?
England.
England. How are you?
Fine.
Do you like Thailand?
Do I like Thailand? Yes.
Okay, very good.
Very good, yeah.
uh, how long you stay here?
Uh, I've been here nine days, ten days,
ten day.
and I've got another five.
Okay, thank you. <laughs> Bye bye. เป็นไงภาษาอังกฤษได้ปะ
ได้
เขาตอบว่าอะไรวะ
Stay here.
เออสิบวันแล้ว นู่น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 เจอต่างชาติอีกคนแล้ว เดี๋ยวไปทักดีกว่า Hello.
ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
How are you?
Very very good very good
<laughs> What your name?
Big Bum
Oh, I ตามหาเออโจอี้บ้านใต้
Yes มี มีไอไอไอเดียไอช่วยวันได้
You know? อ้าว <laughs> โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
และนี่ก็คือพี่โจอี้บ้านใต้ครับผมโอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีมาก
ยินดีครับ แล้วก็ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี พี่มาหาพี่โจอี้ครบหนึ่งล้านวิวแล้ว
ครับผม ครับผมหนึ่งล้านแล้วนะหนึ่งล้านกว่าแล้ว
ย้อนไปนี่สองปีกว่าสามปีแล้วนะ
เกือบสามปีไปครับ
แต่ที่แน่ๆเลยที่พัฒนาเลยจากโต๊ะไม่กี่ตัว
ครับผมก็
ตอนนี้บิ๊กบัมบาเป็นไงบ้างพี่
โอเคครับ very good ครับดีมากๆเลยครับดีมากๆปีนี้เพราะว่าเริ่มฟื้นจากโควิดก็เริ่มจะดีขึ้นภูเก็ต
โอ้ย แล้วอย่างผมดูจากธรรมชาติทะเล วิวเขานี่มันมันสวยงามหมดทุกอย่างพี่
ท่องเที่ยว ครับผม ได้ทุกอย่างได้อรรถรสทุกอย่าง
ผมไม่แปลกใจเลยว่าพี่ไม่ไปไหนแล้ว
ครับผมไม่ไปไหนแล้วครับตั้งหลักอยู่นี่แล้วครับ
โอ้โห
อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวสบายแล้วนี่คือว่าได้ที่แค่นี้ก็คือว่าโอเคแล้ว
นี่นะ ที่นี่มีอะไรบ้างพี่นอกจากอาหารวิวบรรยากาศ
เหล้า เบียร์ค็อกเทล
ค็อกเทล
มีทุกอย่าง
ปูนเปิดมีหมด
มีหมดครับมีหมดทุกอย่างตรงนั้น
ไอ้ยา เขาบอกว่ามาภูเก็ตนี้ต้องไปที่ซอยอะไรนะพี่
สิบเอ็ดซอยพูนผลสิบเอ็ด
ซอยพูนผลสิบเอ็ด
ครับผม
รู้กันเลยเหรอ
รู้เรื่องกันนะมาถึงภูเก็ตเขาบอก
งั้นเดี๋ยวถ่ายเสร็จฟาร์มไปดูนะ
ได้จัดไป
ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงไง
ได้แมนมาไม่ถึงไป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 
เอาปะ ไปหาสถานที่พูดคุยกันดีกว่า
ไปไปครับ
อีพีพิเศษวันนี้เขาจะมีอะไรให้เราฟังบ้างนะครับ
ครับผมไป
ป่ะพี่ ก่อนอื่นสวัสดีพี่อีกทีครับอย่างเป็นทางการนะผมผมไม่เคยมาอันนี้มาเที่ยวแรกนะครับเห็นพี่โจอี้เขาบอกว่าพี่เปิดร้านอยู่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม
นะครับว่างๆน้องมาเที่ยวนะแล้วก็ไลฟ์ผมก็เข้าไปแซวว่าเดี๋ยวผมไปแน่แล้วก็มาจริงๆครับ
<laughs> มาจริงๆก็ต้องมาเยือนเลยครับพี่น้องกันแล้ว
มาจริงๆ แล้วก็แล้วพี่ก็บอกกลางไลฟ์สดไปแล้วด้วยว่าเดี๋ยวรอน้องโค้กมา
ครับใช่
อี พีพิเศษพี่เพียบหนึ่งล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับผม
นะครับ อี พี พี่โจอี้บ้านใต้ถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูเลยว่าวลีเด็ดที่เขาพูดไว้เนี่ยสตอต้องอยู่กันเป็นพวง
ครับ ไหนเน่าตัดทิ้งไป
เดี๋ยวขยายความนิดนึงพี่ไอ้เม็ดไหนนั่งตัดทิ้งไปเนี่ยหมายถึงอะไร
หมายถึงเจ้าหน้าที่นะครับไม่ใช่ว่าหมายถึงบ้านใต้นะเพราะว่านักโทษบ้านใต้เรารักกันดีคือว่าสามัคคีกันแต่บางคนนายใต้เขาไม่เอาเด็กใต้ไงพี่ก็เลยหมายความหมายความว่าอย่างนั้นตอนที่ว่าพี่แหกซอยลงมาที่ว่าวันนั้นนะนายใต้ย้ายกันระนาวเลยที่ว่าไม่ชอบพี่นะคือว่าพี่แจ้งหมดเลยว่าคนนี้นิสัยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือว่าแจ้งผมผบผู้บัญชาการหมดเลยจนย้ายเขาเกลียดพี่จะตาย
ครับ ครับก็ถึงบอกว่าเนี่ยนะเป็นที่มาที่ไปก็คือสตอเนี่ยมันต้องอยู่กันเป็นพวงเพราะฉะนั้นคนใต้ด้วยกันเนี่ยก็ต้องเอากันนะนี่นะชัดเจนไม่หมุนเสาจริงๆนะพี่โจอี้เป็นไงพี่ตั้งแต่วันที่ออก
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับผม ครับ ครับ
อี พี ไปจนถึงวันนี้คือเอาง่ายๆเลยนะพี่โจอี้เนี่ยหายสาบสูญไปตั้งแต่ปล่อยมาเนี่ยบางคนก็หาว่า
ตายแล้วแหละ
ตายแล้ว
ตายแล้วเขาลือว่าพี่ตายตั้งแต่ลาดยาวนั่นแหละ
อาจจะโดนจับไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่มาโผล่ใน
ครับ
อี พี กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ทุกคนงงเลย
ใช่ใช่
ผลตอบรับยังไงบ้าง
<laughs> ก็โอเคนะขอบคุณมากนะน้องนะขอบคุณมากในช่วงรายการกาลครั้งหนึ่งนะผมบอกให้ผมได้เจอเพื่อนเก่าเยอะนะที่ว่าเคยอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาคือว่าเจอทางช่องน้องเยอะนะแล้วก็ทักมาจำกูได้เปล่าจำผมได้ไหมจำพี่อี้จำผมได้ไหมมาเจอกับรายการน้องนี่แหละขอบคุณมากขอบคุณมากโค้กจริงๆขอบคุณมากๆนะครับ
เออ นี่ นี่นะครับ ต้องบอกว่าพี่โจอี้เนี่ยเขาอยู่ใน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 มุมสงบอะมานานแล้วโซเชียลก็ไม่เล่นตอนนั้น
ครับ ครับ มันตอนนั้นไม่เล่นครับเล่นไม่เป็น
ไม่เล่นเลยเล่นไม่เป็นด้วยนะทำให้เพื่อนฝูงมาทักมาจนต้องมี
<laughs> ใช่ครับ
Facebook เกิดขึ้นนั่นก็คือ
ครับผมมัน
Facebook ชื่อว่า
ที่ตอนแรกเลยก็เป็นบิ๊กบัมบา
Big Bum Bar
พอออกรายการน้องก็พี่ไปใส่ข้างหลังเป็นโจอี้บ้านใต้
Big Bum Bar เขาไม่รู้จักกันแล้วรู้จักแต่โจอี้บ้านใต้แล้วนอกจากเพื่อน
ใช่ครับ โจอี้บ้านใต้
เอฟ ซีอีกมีเอฟ
<laughs> ครับผมเอฟซี
ซี ขึ้นมาเพิ่มอีก
ใช่ เอฟ ซี เยอะน้องๆอะไรเจอก็คือว่าโอเคนะบางคนเขาบอกว่าไม่กล้าทักกับผมเนี่ยทักเลยนะครับทักเลยทุกคนนะครับถ้าเจอกันที่ว่าบอลไก่หรือว่าอะไรทักได้เราไม่มีฟอร์ม
เออ เออ ครับ ครับ เห็นก็บอกว่ารายการ on air ปุ๊บมาที่ร้านนี่มาทักถ่ายลงถ่ายรูป
มาเยอะมาตาทายน้องเห็นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมาก็คือว่าดูดิน้องมาก็คือว่าเขาอยากจะมาเยี่ยมชมอะนะ
เออ เออ คือบางคนแถวนี้ยังไม่รู้เลยว่าพี่โจอี้ผ่านแล้วบ้างพอเล่าไปปุ๊บโอ้โห
ไม่ไม่ <laughs>
พี่ผมขอโทษนะวันนั้นทำอะไรผิดไป
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลย
แต่เราไม่หรอกเราไม่ได้ร้ายแบบว่าอย่างนั้นเนี่ยเราใช้ความดีคุยกัน
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มาเจอพี่โจอี้เนี่ยผมนึกขึ้นได้อยู่คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนซีและเป็นเพื่อนรักเขาที่เขาเล่าไว้ใน story ของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ใน
ครับ
อี พี ของพี่โจอี้นะฮะว่าเขามีเพื่อนซีอยู่คนหนึ่งถ้าออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ออกรายการน้องโค้กนะฮะนั่นก็คือพี่เท่งกับ
ใจเพชรรักคงไง
ใจเพชรรักคง
แต่เท่งอะเสียก่อนเพชรเนี่ยแต่เพชรยังไม่เท่าไหร่แล้วแม่นะที่พี่บอกน้องว่าเดี๋ยวก็น้องบอกว่าที่เอาออก
ครับ อ่ะ
อี พี เอกภพเนี่ยว่าใครอยากเจอเพชรใต้ให้คอมเมนต์มา
ครับ อ่ะเพชรรักคงนะที่มีเรื่องกับเอ่อพวก
ครับผม ครับ ชุดสิบสองราศีแล้วนะ
ชุดสิบสองราศี
แล้วมันก็ไปเรื่อยแต่ว่ามันก็ไปเกเรเรื่อยนะไป
นี่นะแล้วสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคิดนะครับเขาก็ได้จากเราไปก่อนขอไว้อะไรนะครับ
ครับครับ ครับผม
ให้กับพี่
ใจเพชรรักคง
ใจเพชรรักคงนะ
แล้วก็พี่เท่งด้วยเลย
ครับแล้วก็พี่เท่งด้วย
พี่สาร พี่สารด้วยผู้ดีผมสามคนคือว่าเรียบร้อยหมดแล้ว
เอาล่ะทีนี้พี่โจอี้เขาบอกแล้วไลฟ์สดเขาก็พูดแล้วว่าเขามีเรื่องอีกเยอะที่วันนั้นเล่าไปแล้วเขาลืมเพราะว่าเรื่องเขาเยอะมากเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับว่า อี พี พิเศษวันนี้เขาจะมีเรื่องอะไรที่มาตกหล่นที่จะเล่าให้เราฟังนะครับแต่บอกตรงเลยว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบางเดี่ยวก็ดีเกี่ยวกับอะไรก็ดีนะแต่ที่แน่ๆใครเอากระดาษทิชชู่มาตั้งนะเอาออกไปก่อนนะ
เซอร์ต้องเข้าแล้วนะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะถ้าอย่างนั้นนะ
สปอนเซอร์ถ้าเป็นสปอนเซอร์เอามาตั้งได้ครับอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ออกไปก่อนครับ
<laughs> ถ้าสปอนเซอร์ตั้งเข้าได้นะ
แต่อันนี้อันนี้น้ำบิ๊กบัมบาครับผมอันนี้คือ
<laughs> ครับ ครับผมนี่ไหมไทยครับไหมไทยไหมไทยครับเมนูเด็ดนะครับนี่ของบิ๊กบัมบานะครับ
ไหมไทยนะครับเมนูไหมไทยนะ ค็อกเทลไหมไทยนะครับอย่าลืมหากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่แอด โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพเอาล่ะวันนี้มีกี่เรื่องไม่รู้เราเริ่มเข้าเรื่องเลยดีกว่าเรื่องแรกไงพี่ย้อนไปปีพศ
ครับ ปีเราช่วงพศนั้นก็ปีราวๆปีสี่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 ห้านะครับผมอยู่ลาดยาวพี่ก็จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วนะ
ครับ อ่ะประมาณนั้น
แล้วก็วางแผนกับบางเดี่ยวกันแล้วก็นาเล็กเรือใบ
นั่นเล็กเรือใบด้วยเหรอ
ทานกันหมดแล้วแล้วก็นาออสสารทานพวกนี้ทานกันหมด
นะฮะ
ขาโจพวกรุ่นเก่าๆพวกนี้นาออสสารทานนารานปลือสำรานปลือแล้วก็มี
ครับ
อะไรก๋วยเจ๋งอะไรแล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้นะก๋วยเจ๋งยมราชคือว่ารุ่นเดอะๆทั้งนั้นเลยนะผมตอนสมัยนั้นตอนผมไปทันตอนคลองเปรมแล้วนี้เสร็จเขาวางแผนกันวันนั้นน่ะต่างชาติมันน่ะไม่ออกของให้พวกจิโกซามูไรอ่ะแล้วนี้เสร็จหานที่ว่าเขาทำกันน่ะคือว่ามันไม่เดินเจ้าหน้าที่มันก็โกรธดิว่าทำไมพวกนี้ไม่มาทำงานล่ะ
ครับ อ่าฮะ เออ งานมันไม่เดินหมายถึงกองงานกองงานว่าทำไมไม่มีใครมาทำงาน
กองงานครับกองงาน ไม่เข้าใช่ถูกต้องครับเป็นเรื่องเลยทีนี้คือว่าจิโกซามูไรเนี่ยคือว่าแดนสองก็จะเรียกซอยนรกแตกตอนเช้านี่น้องพี่บอกให้นะจิโกซามูไรจะมาอยู่ซอยนั้นหมดเลย
อ๋อ เพราะอะไรพี่ต้อง
เพราะรอของไงรอแป้ง
อ๋อ
รอแป้งจากพวกต่างชาติไงเพราะว่าสมัยนั้นต่างชาติมัน กำแป้งเยอะไงสมัยพี่
อ่ะคือจะไปเล่นที่อื่นจะไปตรงอื่นไม่ได้
ไม่ได้ต้องในซอยนั้นอย่างเดียวซอยที่ว่านายเขาเปิดให้ว่าแล้วพอเล่นเสร็จก็คือว่ากลับเข้าไปทำงานได้ก็นายเขาอย่างนี้นะเมื่อก่อนเขาไม่ใช่ว่าเคี่ยวแบบว่าลากดินแบบว่าเฮ้ยมึงจับมึงเอามาตีอะไรอย่างนี้ถ้ามึงเกมอะไรอย่างเนี้ยแต่คือว่างานเขาเดินน้องเข้าใจไหม
ต้องมาซอยนี้ซอยเดียว อ๋อ อืม
ในกองงานเหมือนเย็บอวนพับถุงอะไรอย่างเนี้ยถ้าสมมตินักเลงไม่ได้ฉีดนี่คือว่างานไม่เดิน
ผมเข้าใจแล้ว
เข้าใจเยอะ
พี่โจอี้เขาจะพูดอย่างนี้ซอยนรกแตกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไฟเขียวเลยซอยเนี้ยให้ทำอะไรก็ได้ฟรีสไตล์เลย
ใช่ แต่ต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลาในมีเวลาด้วยมันมีเวลา
อ๋อมีเวลาจำกัดด้วย อ่ะ ไอ้พวกจิโกซามูเนี่ยมึงไปทำอะไรให้มันเสร็จภารกิจเลยเพราะหลังจากนั้นเนี่ยมึงเข้ากองงานมาเนี่ยมึงจะทำงานให้กู
ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เย็บอวนถักแหทุกสิ่งทุกอย่างงานกูจะเดิน
ใช่ใช่ถูกต้องเดินหมดเลยคือว่าตามยอดปล่อยเฟเขียวไปเลยใช่ถูกต้องแล้วทีนี้วันนั้นแล้วทีนี้เสร็จฝรั่งไอ้พวกนิโกมันไม่ออกให้เป็นเรื่องนี่
เขาก็เลยปล่อยฟรีเขียวไฟเขียวให้ให้ทำ อ๋ อ
ผมขังซอยเดียวทั้งนั้นนะเล็กเรือใบแล้วก็มาเดียวพวกเนี้ยเขาวางแผนกันแต่มาเดียวเขาไม่เป็นคนที่ว่าติดเสพติดอะไรนะมาเดียวนะ
อ่ะ เขาไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้วสิ่งเสพติดไม่ไม่ยุ่งอยู่แล้ว
ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งแต่กับเรื่องที่ว่าเพื่อนเดือดร้อนนี่มาเดียวติดให้ทุกดอกฝรั่งมันไม่ออกให้ทีนี้เสร็จก็ทำไงอะเขาวางแผนกันทีนี้ต่อเดี๋ยวเวลามันออกกำลังกายว่าของมันมันจะอมอยู่ในปากทำยังไงก็ได้ต่อเดี๋ยวมันออกกำลังกายเนี่ยคือว่าไปกดแล้วไปปล้นมาเพราะว่าจิโกซามูไรเนี่ยคือเขาไม่ยอมมาหมดแล้ว
ใครเป็นคนวางแผนต้นคิด
มาเดียวมาเดียวบางเดียวนี่แหละบางเดียวนี่แหละตัวตัวแสบเลยแหละผมบอกให้เดียวเดียวตัวแสบเลยแหละก็วางแผนกันใช่ว่าล้อมกันคนละฝั่งทีนี้เสร็จไอ้นิโกนั่นมันกำลังไอ้ยกไอ้เวทไอ้ก็
บางเดี่ยวเนี่ยนะ <laughs> เออ ยกเวทดัมเบล
นัมเบลอะอันใหญ่อะฮะกำลังยกอยู่อย่างนี้เลยบางเดียวก็เดินเข้าไปแต่ข้างหลังแล้วทีนี้เสร็จก็มันก็กดไอ้นัมเบลนั่นแหละใส่ในคอเลยอะ
อ่ะ ฮึบแล้วกลับอยู่อย่างงี้
ใช่กดลงไปในคอเลยอะในคอเลยในลูกเดือกเลยอะไอ้นุก็ร้องดิว่ายังไงพอร้องเสร็จพวกนาเล็กพวกผมก็มากันใช่ป่ะแล้วทีนี้เสร็จกดปากแม่งล้วงไปอม
อ่ะ เออ อ่ะ ใครเป็นคนกดปาก
ก็ผมนี่แหละกับนาเล็กกันเนี่ยนาเล็กล้วงผมล้วงล้วงคือว่ามันกัดปากมันไม่ให้นะมันกัดมือกัดอะไรนี่นี่มันกัดน้องดูดินี่มันกัดพี่อะเนี่ย
พี่ อ่ะ เออโอ้โหเนี่ยนะแผลเนี่ยนะยังอยู่เลยนะ
เนี่ยครับครับเนี่ยแผลอยู่เลยนะครับเนี่ยแผลถูกไอ้นิโกเนี่ยกัดเนี่ยกัดมือ
เออเพื่อที่จะไม่ให้
ใช่ไม่ให้มันไม่ให้ไม่ให้เลยนี้เสร็จพวกมันมาเว้ยทีนี้พวกพวกมันมาทีนี้เสร็จก็คือว่าจิโกสมุไรมันมาช่วยพวกผมแล้วดิเพราะว่าผมได้ของแล้วอะ
ของออกจากปากเขาอะ อ่ะ
พวกนิโกรู้ๆอยู่มันตัวใหญ่อะน้องเนี่ยเข้ามาเข้ามามัดถึงก็คือว่าเราผุดได้อะเดียวออกไปข้างหนึ่งออกไปข้างหนึ่งแล้วนี้เสร็จได้ของมาใช่ป่ะจิโกสมุไรดีใจเฮดังทั้งแดนเลยนะ
อ่า
แล้วนี้เสร็จรู้ว่ามันทำยังไงเอาช้อนเว้ยช้อนกินข้าวที่ว่าจิโกสมุไรที่ว่าพกไว้อะไรใช่ป่ะ
ต้องพกต้องพกไว้
นั่งถือช้อนเลยนะพี่บอกให้นะแล้วทีนี้มาเดียว
อืม ไม่ได้ว่ากินข้าวนะ
ไม่
พกไว้เพราะ
<laughs> เอายอด <laughs> เอายอดที่ปล้นมาคือว่าเดินปลดจากถุงเนี่ยใส่ช้อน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 พอฉีดเสร็จพูดคำหนึ่งแยกย้ายเว้ยทำงานเกมดิเกมดิเกมเพราะว่ามันเรื่องใหญ่ไงพวกไปปล้นของเขาอะก็เกมเจ้าหน้าที่แต่ว่าไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ชอบพวกมันอยู่แล้ว
อ่า เก็บได้ไงอ่ะ ก็ก็แสดงว่าโกเนี่ยเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าโดนพวกคนไทยเนี่ยปล้นของ
ใช่ <laughs> ใช่ว่าพวกนี้ปล้นปล้นของ
อืม
แล้วนี้เสร็จมันเขาก็บอกมึงอยู่ยังไงเขาปล้นล่ะถ้ามึงปล่อยให้เขาดีๆคือว่าที่จริงมึง มึงไม่ใช่ต้องเสียฟรีนี่
ครับ
มึงได้ตังค์อีกอะถ้าสมมติมึงปล่อยออกตามปกติของมึงเนี่ยตอนเช้าเนี่ยตอนเช้านี่ธรรมดาเนี่ยมันจะออกเป็นกรุ๊ปฝรั่งไงพวกนิโกเนี่ยวันนี้ของโค้กพรุ่งนี้ของพี่เมื่อเดือนนี้ของแต่ละคนแล้วแต่และทีนี้เสร็จมันจะเอาเข้ามาโกงกลาง
อ่ะ ถ้าเป็นปกติอะนะมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้มอบให้พี่โจอี้ไปวันหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ของโค้กวันหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
ของบางเดียววันหนึ่งมันต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้
แต่งานนี้ที่โดนปล้นนี่เขาเหยียบ
ใช่ทีนี้เสร็จนักเลงเสี้ยนนั้นทั้งแดนอ่ะมันก็เรื่องใหญ่ดิทีนี้เสร็จ
โอ้
แต่คือว่าไปเกมมาไปเกมผู้บังคับแดนนะแต่นายเนี่ยคือเขารู้เห็นเป็นใจหมดแหละเจ้าหน้าที่เขารู้ว่าคือว่าต่อเดี๋ยวมึงก็มาทำงานให้กูต่อเดี๋ยว
ครับ อ่าแล้ว
แต่ว่าไปเกมผบแดนมันไปมันไปแจ้งไงเพราะว่ามันให้ตังค์เขาไว้อะพวกนี้โกใจ
ครับ แล้วผมถามพี่หน่อยในยุคนั้นเนี่ยมันต้องมาจากต่างชาติอย่างเดียวเลยเหรอของพวกเนี้ย
เมื่อสมัยก่อนนะน้องก่อนที่ว่ารุ่นตอนพี่จะไปเนี่ยคือว่าคนไทยนะเป็นคนกำนะเป็นชื่อน้าเลยแล้วไม่รู้แกอยู่คลองเตยแต่ผมจำชื่อแกไม่ได้แล้วเพราะมันนานแล้วเขากวาดล้างมากก็คือว่าทีนี้เสร็จต่างชาตินี่แหละมันเป็นสัมปทานน้อง
เอาแล้วพลิกมาเป็นสัมปทานของต่างชาติได้ไงอ่ะ
ของของต่างชาติก็คือว่าขี่สิงอยู่แล้วน้องเข้าใจว่าล่ะมันก็ต้องอย่างนั้นแหละสมัยนั้นเนี่ยลาดยาวตั๋วถึงมันก็เดินอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ อ่า
ถึงนายบางทีไม่เห็นนะบางทีซีเจ็ดปั่นจักรยานหนูมือแต่สองสองหมอนขี่รถเก่งแล้วเนี่ยน้องเห็นว่าน้องน้องดูดิเนี่ย
ขับรถเบนซ์แล้ว อ๋ออันนั้นอันนั้นคือย้อนไปยุคนั้นนะครับนะเปรียบเทียบ
<laughs> มันอยู่อย่างนี้ สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนสมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้ไม่มีแล้วล่ะ
อ่าเปรียบเทียบนะ อ่าแล้วผมถามนิดนึงอ้าวแล้วทำไมเวลาเนี่ยต่างชาติโดนแกเจ้าหน้าที่ทำไมไปสมน้ำหน้าเขาอะ
โอ้ยพวกนี้มันฟ้องสถานทูตไอ้พวกนี้มันเหี้ยพวกนี้สถานทูตมันเป็นใหญ่เจ้าหน้าที่ยังไม่กล้าทำอะไรมันเลยถ้าสมมติว่ามีปัญหาก็คือว่าเขาใช้นักโทษนี่เลยเปิดไฟเขียวนักโทษจัดการกันเองถ้าสมมติว่า
อืม แสดงว่ามีเหตุการณ์แบบนี้
มีแดน
เล่าให้ฟังหน่อยพี่มันเป็นไง
วันนั้นวันนั้นพิเศษเทพเนี่ยที่พิเศษเทพไอ้ต่างชาติอ่ะมันอยู่กองกองถุงปาพิชาแล้วทีนี้เสร็จมันไม่มีมันมีปัญหากันกับแกอะไรกับปาพิชาแกเจ้าหน้าที่นะแต่คนใต้เหมือนกันถึงมันจะต่อยปลาแกมันไม่สนใจไงมันคือว่าสถานทูตมันมีไงแล้วมันไม่ทำงานมันบอกมันไม่ทำงานมันไม่ทำเนี่ยแล้วทีนี้เสร็จมันจะต่อยปาพิชานี้เสร็จ
ครับ อืม ครับ จะต่อยเจ้าหน้าที่เลยนะ
ใช่จะต่อยเจ้าหน้าที่ทีนี้เสร็จมันเป็นเรื่องใหญ่นะตอนนั้นอ่ะคือว่าดึงดันกันด้วยนะแต่คือว่าพวกผมมายังอยู่ที่กองงานอีกกองงานหนึ่งผมอ่ะผมอยู่กองถุงหนึ่งแต่ปาพิชาอยู่ถุงสอง
ครับ ซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นพี่ไม่ไม่ได้อยู่
ไม่ไม่ได้อยู่เสร็จ
แต่นักโทษคนอื่นเห็น
พวกที่ว่าเกเรยังไม่เห็นเนี่ยแต่นี้นี่เสร็จเสมียนกองถุงของแกไอ้เจ้าป่าคือว่ามันเป็นเพื่อนผมมันเด็กดอนเมืองไอ้เจ้าป่าคือว่าเป็นเสมียนกองถุงเนี่ย
อ่ะ ครับ ครับ
มาถึงบอกไอ้อี้ป๋าเปิดไฟเขียวว่าให้ยับไอ้นิโกนี่ทีโอ้ยน้องพี่บอกให้ทั้งแดนเลยนะพี่บอกให้นะเหมือนพึ่งเลยอ่ะโหหน้าตาแตกเติกหมดเลยแหละแล้วทีนี้เสร็จไอ้สถานทูตมันมาจะเอาเรื่องเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าใครมอบมาก็ได้สองคนเนี่ยเท่าแต่ตีทวนอย่างเดียวไม่ต้องกลัวอะไรอย่างนี้คือว่าเดี๋ยวกูจัดการเองในแดนนะนะเขาพูดอะไรเนี่ยแต่ผมไม่ได้รับนะแต่ว่านะเพื่อนผมรับนะสองคนเขาจะเอาเรื่องให้ได้แล้วทีนี้ก็ถามมันเรื่องอะไรก็ไปโกหกทีนี้ออกว่าออกลูกเรื่องผงขาว
โอ้โห อ่ะ ครับ สิ่งผิดกฎหมายอีก
ออกลูกใช่ มันแพ้หน้าอยู่แล้วเลยไปกระด้างกระเดื่องใส่เขาเขาก็เขาก็ไม่ไหวหรอก
อ๋อก็เหมือนเจ้าหน้าที่เราเนี่ยไปแจ้งกับสถานทูตเขาว่าไอ้คนนี้ที่โดนเนี่ยเพราะว่าเอาสิ่งผิดของกฎหมายเข้ามาในเรือนจำก็เลยโดนทำโทษแบบนี้
ใช่ ใช่ถูกต้องแล้วทีนี้ไม่แบ่งนักโทษเลยไม่แบ่งยอดอะความหมายอะ
อ่า
ฉลาดป๋าแกออกลูกอย่างนั้นอ่ะแล้วนี้เสร็จ
แผลนั้นรวมๆแล้วกี่ตีนพี่
โอ้ยผมบอกให้เป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยเลยร้อง
เป็นร้อยร้อยคูณสองร้อยตีนก็สองร้อยตีน
ร้องเหมือนควายแล้วไปแดนสามโดนอีกอ่ะไปโดนบ้านใต้บ้านคลองเตยอีกอ่ะไปโดนอีกอ่ะเพราะว่ามันรบกับนายอ่ะโดนคลุมโดนคลุมถุงชนเลยแหละ
โอ้ย โอ้โห
นั่นผลของการทะเลาะกับนายเราแพ้นายอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เราไปทำเขาอย่างเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งเมื่อตอนสมัยพิเศษกรุงเทพผมหลายเรื่องเหมือนกันนะพิเศษกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าอยู่แดนหกที่ที่พี่เล่าตอนที่ว่าตีกันตายเนี่ยวันนั้นนะคือว่ามันเกิดเรื่องคลองเตยนะนี่ผมขอโทษด้วยนะที่เอ่ยกันละครั้งหนึ่งนะ
ขออนุญาตเอ่ยเอ่ยบางเอ่ยชื่อนะเอ่ยสถานที่นะ
บ้างเอ่ยบ้างนะครับ คลองเตยนะแต่ผมผมไม่เอ่ยชื่อใช่
ครับครับ
เขาเล่นมวยกันแล้วนี้เสร็จบ้านผมมาได้แต่คือบ้านเขาเสียแต่เขาบิดมันต่อยกันแล้วนี้เสร็จก็คือว่าเด็กในบ้านอ่ะนะเราจะทำยังไงอ่ะคือว่ามันเสียด้วยดิมันโดนต่อยมาปากเลยแตกหมดเลยเพราะว่าฝั่งนู้นรุมมันเพราะว่ามันท้ายเข้าไปเอาในกองอวนแล้วทีนี้เสร็จพี่เสือเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นี่คือแกถือมากกับเด็กคลองเตยอ่ะเพราะแกเด็กคลองเตยแล้วพี่เสือเนี่ยตัวตีเลยนะผมบอกง่ายใครไม่กล้าเข้าไปมีเรื่องเลยนะในกองงานแกอ่ะแต่คือว่าต้องทำยังไงได้ล่ะคือว่าต้องแก้นะแก้ก็คือว่าวางแผนกันยังไงนั้นผมมาเยี่ยมญาติก็เล่าไปแล้วใช่
อ๋อ ครับ อ่า
แล้วนี่เสร็จ นายอ่ะเป็นตัวต้นเหตุด้วยคือว่าพี่เสือแหลกถือไปฝั่งนู้นเกินไปที่จริงแล้วฝั่งแกอ่ะผิดเพราะว่าชักดาบไปเล่นอย่างนั้นเขาไม่ใช้กันเลยนิสัยในคุกเนี่ย
ครับ เล่นเสียแล้วไม่จ่ายเขา
ใช่ใช่ออกลูกจิโกนักเลงบอยเข้ามาในกองถุงดิไอ้เข้าไปในถ้ำเสือใช่ไหมถ้าเราเข้าไปเราก็โดนยำเลยน้องเข้าใจว่าล่ะทีนี้
ครับ ครับทั้งนักโทษทั้งเจ้าหน้าที่เลย
ใช่ใช่ถ้าเข้าไปเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่เปิดนักโทษมันตามอยู่แล้วใช่เพราะว่ามึงเข้าไปบุกรุกมึงไม่ใช่กองงานกูมึงเข้ามาทำอะไรอ่ะ
อ่าอย่างน้อยเราผิดอยู่แล้วโบ้กองงาน
เนี่ย ผิดอยู่แล้วน้องผิดครับแล้วนี้เสร็จก็คือว่าทำยังไงอ่ะทีนี้จะแก้กันมันมาปากเปิดแตกหมดเลยนะเด็กในบ้านผมมาสงสารนี่มันเพิ่งโทรมาหาผมเมื่อกี้เนี่ยยังอยู่เนี่ยยังอยู่ที่ว่ามันต่อคดีเนี่ยสามคนเนี่ยมีหลวงพงหลวงพงก็ยังอยู่ตอนนี้แล้วก็หลวงหวงหลวงหวงนี่ชื่อจริงชื่ออะไรแล้วนะผมจำแกไม่ได้หลวงหวงคนคนพัทลุงก็ไอตัวเล็ก
อืม อืม ก็พี่จะบอกว่าเรื่องที่พี่จะเล่าต่อไปนี้มีการต่อคดีเกิดขึ้น
ต่อคดีครับวันนั้นนะคือว่าเพราะว่ามันโดนต่อยกันเสร็จแล้วทีนี้เสร็จผมเยี่ยมญาติใช่ทีนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวกันนะโรยผมมาก่อนแล้วนี้เสร็จพอทำไปทำมาทีนี้มันไม่ได้ตีดิเพราะมันอยู่ในกองถุงเนี่ยคือว่าอันนี้เราต้องแก้แล้วอ่ะถ้าไม่แก้นี่คือว่าเสียบางเลยถ้าเสียแล้วมันก็เสียเลยไม่ได้เกิดหรอกทำยังไงอ่ะก็คือว่าพวกพี่ๆที่ว่าเขาอยู่ก่อนเขาก็วางแผนกันนะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเท่านั้นมึงเตรียมไม้เลยนะกลางข้างโรงงานไม้เนี่ยคือว่าไปหาว่าแอบไว้เลยข้างที่ว่าร่องน้ำแล้วก็ไอ้ประตูสองฝั่งเนี่ยประตูทางลงพิเศษกรุงเทพเนี่ยมันจะเป็นประตูทางลงทางเดียวน้อง
ครับยังไงฮะ อ่า ครับ ครับ
ลงเดือนนอนเนี่ยมันจะเปิดทีละห้องเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วนี้เสร็จตอนเช้าก็คือวางแผนนั้นแล้วถ้าไปฝั่งใครมึงตีกันเลยมาฝั่งผมผมก็ตีเนี่ย
อ่ะทีนี้พวกเราแยกเป็นสองฝั่งแล้ว
แยกสองฝั่งครับ
ฝั่งละกี่คนพี่
ฝั่งก็ประมาณสักสิบกว่าคนนะครับบ้านใต้ก็ประมาณยี่สิบกว่าคนวางแผนเพื่อจะ
อ่ะสิบกว่าคน วางแผนเพื่อเพื่อแผนสองถ้าถ้าผิดแผนมาก็จะเจอกลุ่มนี้
ครับ จะ ใช่ขึ้นนอนแล้วนะน้องวางแผนเสร็จทีนี้ไม่ทันนะแล้วทีนี้เอาไม้แอบไว้แล้วทีนี้เสร็จก็ขึ้นเรือนนอนขึ้นเรือนนอนตอนตอนเย็นเนี่ยแล้วทีนี้หัวรุ่งอีกวันหนึ่งลงมาเนี่ยเขาจะปล่อย
อ่าตอนขึ้นเรือนนอนนี่ยังไม่เกิดอะไรขึ้น
ยัง ยังแล้วนี้เสร็จก็ทำยังไงอะตกลงกันแล้วถ้าไม่ได้ตีตอนนี้ก็คือว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเสมียนเรือนนอนอ่ะมันเด็กบ้านเด็กใต้
ครับ อืม
แล้วใช้ไขพวกผมลงมาก่อนเข้าใจว่าวิธีของวิธีของในคุกเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้
เข้าใจครับ ครับผม อันนี้เป็นการเดินเกมที่วางแผนไว้แล้วอืม
เดินแต้มมาใช่วางแผนแล้วนี้ไขห้องผมลงมาไขห้องหลวงพงลงมาไขลงมาก่อนแล้วทีนี้ห้องมันอ่ะ
ครับ
ปล่อยไม่ใช่ทีหลังนะสามห้องเสร็จแล้วทีนี้เสร็จก็ปล่อยของมันลงมามันก็ลงมาก็คือว่าลงมาถึงก็จักเอ๋ก็โดนตีเลยครับไปฝั่งก็คือว่าทีนี้เสร็จก็มารุมตีกันคือว่าตายคาที่นะ
ตายคาที่เหรอ
ตายคาที่ตายคาที่เลยตายคาที่ท่าน ตอนนั้นคือว่าเราย้ายเด็กแดนสามคลองเตยแม่งแค้นพวกพี่ชิบหายเลยนะแล้วย้ายไปผมโดนตีกับตายโดนตีโดนเก็บยอดอะ
อือฮะ
นายตีเกือบตายไปย้ายกลับไปแดนสอง
แล้วสรุปแล้ววันนั้นที่ตีกันเนี่ยโดนจับได้มามอบเจ้าหน้าที่กี่คน
ครับผมสามคนครับที่ว่าต่อคดีแต่คือว่าเขาเอาบ้านใต้ทั้งหมดตียับเลยอะผมบอกให้วันนั้นผมโดน
คือไม่ได้ไปไหนเลยคือคาที่ตรงนั้นเลย
ครับตายอยู่ไม่ได้คาที่ไม่หามไปออกโรงพยาบาลก็มันตายแล้วนะแต่เราก็ทำเกินไปนะบางทีนะหัวโขนอ่ะเขาสวมมาให้เราก็
แต่มันเป็นอย่างนี้สถานการณ์ณตอนนั้นน่ะกับการที่อยู่ดีๆเนี่ยคนของเราเนี่ยไปโดนมาขนาดนั้นน่ะแล้วบวกกับเจ้าหน้าที่ไม่ให้ความเป็นธรรม
ใช่มันเสียอยู่แล้ว ใช่ถูกต้องครับ
มาถือหางกับคนที่คนที่ผิดอีก
ถือถือหาง คนที่ผิดใช่
แล้วเรากลับกลายมาต้องโดนฟรี
ใช่แล้วก็
มันก็ไม่ถูกต้องก็เลยเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนี่นะ
ใช่ใช่ ใช่ถ้าที่จริงถ้า เจ้าหน้าที่ไม่พูดแบบว่าหัวหมอถือเราก็ไม่ใช่ว่าถึงกับว่าเอาชีวิตเท่าแต่ตีให้แต่หัวแต่คืออะไรเราได้แก้นี่นะไม่ใช่ว่าเรา
หรือว่าคุณทำโทษให้ผมเห็นหน่อย
ใช่ทำโทษแล้วก็เราต้องแก้เลยน้องโคกคือว่าเราไม่คิดหรอกว่าจะเอาไว้ถึงตายหรอกใช่ป่ะพี่ๆก็สอนมาถ้าสมมุติว่ามึงทำแล้วคือว่าบ้านใต้เรานะเราน้อยสู้พวกเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าพวกกรุงเทพมันรวมกันเนี่ยคือว่ามันจะเยอะกว่าเราเยอะเราทำแล้วเราต้องเอาชีวิตมัน
ครับ ถ้าพัดถิ่นไปเนี่ยเรามีน้อยแต่มีน้อยยังไงเนี่ยเขาจะทำเราเนี่ยเราต้องทำก่อนแล้วถ้าเราทำ
ต้อง เราต้องแต่ ก่อนต้องตาย
ต้องทำให้จบไม่ถ้าเราไม่จบคือเราจบ
ทำ เราจบ
โอ้โหนี่นะนี่นะอันนี้คือคติบ้านใต้และผมเชื่อทุกทุกทุกคนเลยดีกว่านะกับกับบ้านใต้คิดอย่างนี้
ครับผม ที่สัมผัสมานะ ครับผมถือว่าเราอยู่ยากเลยถ้าสมมุติว่าเราดับไม่ได้อย่างนี้แต่ดับ
แต่อันนี้วอนน้องๆ เอฟ ซี นะครับให้ฟังให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับพวกเยอะแล้วเนี่ยคุณอย่าคิดว่าอย่าไปซ่าอย่าไปรังแกเขาอย่าไปทำเขาโดยที่เขาเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะมาเอาคืนหรือแก้แค้นคืนอย่าคิดอย่างนั้นนะอย่างเหตุการณ์นี้ถึงกับเสียชีวิตเลย
อย่าเอาตามนะครับ <laughs> เป็น ครับผม ใช่ไม่ได้ไม่ได้ครับ ครับผม เสียชีวิตครับเสียชีวิต
คุณไปทำเขาแค่ปากเจอปากแตกแต่ผลที่คุณได้รับคือเสียชีวิต
ใช่ใช่ เสียชีวิตแต่ผมก็ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆนะครับคนที่เสียชีวิตไปผมก็ทำบุญให้ประจำนะเหมือนกับเดฟพวกนี้ผมทำบุญให้ให้บ่อยไป
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะกับญาติผู้เสียชีวิตขอขอความเสียใจด้วย
ครับผม ครับ ก็ชดใช้จำแล้วด้วยแหละชดใช้กรรมเพราะว่าต้องต่อคดีอะใช่ไหมมันไม่เท่ากับชีวิตหนึ่งหรอกเราก็สัมมาสำนึกอะนะมันไม่น่าจะทำเกินกันไป
นะ ครับผม
ถ้าสมมุติถ้ายอมกันนักหน่อยมาคิดตอนช่วงที่ว่าตอนหลังแล้วจะปล่อยออกมา
ครับ
มันไม่มีอะไรดีอะนะพูดถึงอะนะอยู่ในคุกเราชิงดีชิงเด่นกันเพื่อความอยู่รอดแต่พวกผมนะผมไม่เคยที่ว่าไปหาเรื่องนะบ้านใต้นะน้องดูนะไม่เคยที่ว่าไปบีบไปอะไรเขานะคือว่ามีแต่เขาที่ว่ามาบีบพวกเราแต่คือว่าผมรุ่นผมผมให้ความจริงใจหมดไม่ว่าบ้านอีสานไม่ว่าบ้านฝั่งธนบ้านพระนครอะไรผมเคารพหมดรุ่นผมนะผมจะสอนน้องๆผมทุกคนนะนี่บ้านเพื่อนบ้านผูกกันคือว่ามึงเคารพกูยังไงมึงก็ต้องเคารพเขาอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับผม อ่า ครับผม
คนเราถ้าให้ความเคารพกันเนี่ยมันอยู่กันได้น้องเหมือนเด็กในบ้านผมผมปกป้องทุกอย่างผมถืออย่างเดียวคือว่าอย่าเอาเด็กในบ้านผมไปทำน้องผมไม่ชอบทุกอย่างอะไรไม่ได้ทุกอย่างอย่าเอาเด็กบ้านเราไปใช้งานแบบซักผ้าอะไรอย่างนี้สิบสี่จังหวัดภาคใต้ผมพูดได้รู้ผมไม่เคยให้ทำให้ใครที่ว่าไป
อ่า
เป็นเด็กบีบเขาหรือว่าไปเป็นน้องเขารุ่นผมนะผมไม่ให้มีเลยผมบอกง่ายจริงๆ
ครับครับ แต่สิ่งที่ยอมไม่ได้เลยคือเอาบ้านใต้ไปเป็นน้อง
ครับ ใช่เอาบ้านใต้เป็นน้องแต่รุ่นจากหลังผมผมไม่รู้ใช่ไหมก็อีกอย่างหนึ่ง
บอกพี่โจอี้นี่เขาบอกว่าอยู่กันแบบไม่มีพ่อบ้านอยู่กันความอาวุโสมากกว่าให้ความนับถือการวางตัว
ไม่มีครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมไม่มีหัวบ้านไม่มีอะไรอยู่ที่ว่าตัวเราจะรอมรับซึ่งกันและกัน
ครับผม
ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน
แต่พี่โจอี้เขาพูดอยู่กับผมครั้งหนึ่งนะในยุคยุคหนึ่งนะถ้าผมยืนอยู่เป็นคนที่แบบเอาง่ายๆว่าเป็นพ่อบ้านหัวเรือเนี่ยผมจะสอนลูกบ้านเสมอว่าอย่าไปรังแกใครอย่าไปข่มเหงใครก่อน
ครับผม นั่นคือว่าข้อที่ดีเลยในการอยู่ในคุกนั่นคือว่าอย่าไปทำร้ายเขาอย่าไปบีบเขาไม่เอา
ครับ เขาจะบอกอย่างนี้เลย
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับจะบอกน้องๆแล้วก็ที่ว่ามีบ้านใต้อยู่คนหนึ่งนะผมย้ายไปธัญญะแล้วนี้เสร็จมาตายใส่
อืม ครับ
ใส่ตักผมนะผมเสีย
ตายใส่ตักพี่เลยเหรอ
ผมเสียใจมากเลยนะน้องผมคนนั้นนะมันไข้เป็นทีบีน้องวัณโรคอะนะแล้วนี้เสร็จผมมาเล่นไพ่อยู่หลังราววันนั้นก็คือพูดถึงแล้วทีนี้นายอะเจ้าหน้าที่อะแกวิ่งไปเรียกผมที่ราวใช่ว่าอี้งไปดูเด็กในบ้านมึงหน่อยตานู่นมันไม่รอดแล้วมันไม่ไหวแล้วใช่พัทลุงมันชื่อจอยเด็กพัทลุงแต่ชื่อจริงผมลืมแล้วนะว่ามันชื่ออะไรนะแล้วนี้เสร็จมันไข้แต่มันไข้อยู่หลายวันแล้วล่ะผอมาน้องเห็นอยู่พีบีมันจะเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงพี่ โอ้ทีบีจะหุ่นจะผอมมาก
ครับแล้วนี้เสร็จ
แบบแบบแบบหนังหุ้มกระดูกอะ
ครับผมใช่แล้วแห้งไม่เห็นนะแล้วนี้นายเขาวิ่งไปบอกว่าอิงไปดูเด็กในบ้านมึงหน่อยเว้ยบ้านใต้นู่นมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเนี้ยผมก็ไปผมไปไปที่ว่าเรือนนอนที่ว่าของห้องพยาบาลนะจ๊ะ
อ่าฮะ
ผมไปผมก็ถึงไปยืนกรอบประตูอย่างเนี้ยผมถามไอ้ได้พูดภาษาไทยใช่ไหม
ครับ
ไหวไรหน่อยใจจังมึงเนี่ยแม่กลับบ้านนี่กลับแล้วอะไรมาตายมึงมาตายแบบนี้เลยได้แบบนี้ใช่ไหมผมพูดเล่นนะ
อ่า พูดเพื่อให้แบบมีแรงกำลังให้แรงฮึกเหิม
กำลังใจไอ้ เพราะว่าเราก็เคยพูดเล่นกับมันอย่างนั้นแหละ
ว่าอย่าใจเสาะอย่าอะไรต้องสู้
ใช่มึงอะไรใจน้อยจังอะไรอย่างนี้ใจน้อยจังมึงเหยียดไม่มาตายบ้านเพื่อนยังไงเหยียดแม่บ้านเองก็มีทำไมไม่ตายอะไรอย่างนี้มันเหิดมาทีนึงแล้วทีนี้เสร็จเหมือนมันจะพูดอะไรนะผมถือนมไปกล่องนึงแล้วก็ขนมปังขนมปังปอนอ่ะแถวนึงกะจะเอาไปให้มันกินนั่นแหละใช่มันนอนเนี่ยแล้วพี่ยกขึ้นมาให้มันนอนบนตักพี่นะ
ประมาณนี้ ถูกไหมฮะอืม อืม อ่า ครับ ครับ
ไปเลยนะเว้ยมันไปเลยนะ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยนะน้องจริงๆนะพี่บอกให้แล้วมันตายถึงไม่ดิ้นสักเอะเลยนะมันสำลักทีเดียวนะ
เออ
มันกินนมไปด้วยน้องมันกินนมไปแล้วมันกินนม
อ๋อพี่ให้กินนมไปด้วย
ไม่รู้ว่าผิดที่เราหรือเปล่าไม่รู้นะด้วยความหวังดีให้มันกินนมเนี่ยแต่มันสะอึกทีนึงมันก็ไปเลยแต่ว่ามันไม่ได้พูดอะไรกับผมสักคำหนึ่งนะแต่มันแย่แล้วนะตอนนั้นนะคือว่ามันก็ไม่รอดแล้วล่ะแต่คือว่าเรามาคิดทีเงี้ยแม่มึงตายกับนมกูหรือเปล่าวะแต่ไว้กิน
อ๋อ ครับ อืม
นะพี่บอกให้นะศพสองวันนะกว่าจะได้ออก
ครับ
ผมโดนถุยน้ำลายทั่วแดนเลยผมบอกให้
เดี๋ยวเพราะอะไรอ่ะทำไมถุยน้ำลายทั่วแดน
ผมเดิน ก็ไม่เอาศพเด็กในบ้านผมออกไง
โอ
ผม้เดินด่าแม่งด่าคือว่าผมหัวเสียผมบ้าไปเลยช่วงนั้นผมจะปล่อยอภัยแล้วผมไม่สนใจแล้วไงผมปล่อยแล้วไงใครก็ทำอะไรผมไม่ได้
ครับครับ อันนี้เหตุเกิดที่เรือนจำธัญบุรีนะ
ธัญญะธัญบุรีน้องๆที่ว่าเคยเจอผมก็รู้แหละได้นนกนปองนะที่ว่านนกนปองเป็นคนดีมากนั่นผู้ใหญ่ที่ดีเลยนะ
อ่า ครับนนกนารายณ์ก็เสียไปแล้วและ
ใช่นกก็เสียไปแล้วผมก็ทำบุญให้อยู่
เดี๋ยวก่อนพี่เดินถุยน้ำลายเนี่ยคือคือเพื่อเพื่อเพื่อต้องการอะไร
ต้องการเอาศพเด็กในบ้านผมเนี่ยเอาออกไปได้แล้วคือว่าแล้วญาติไม่มีด้วยล่ะ
อ่ะ คือพี่พี่พี่เดินผ่านแดนพี่ก็ทุย
ใช่ผมโดนถุยเต็มหมดเลยแหละที่ว่าหน้าแดงน่ะคือว่านายใดพี่ชัดอะไรบอกว่าอีอย่าไปทำอย่างนั้นเลยอย่าไปใช้นิสัยอย่างนั้นผมบอกว่าผมยกมือไหว้ผมบอกพี่พาศพเด็กในบ้านผมออกได้แล้วเนี่ยนี่มันสองวันแล้วเนี่ยนี่มันอืดแล้วเนี่ย
ทุยอย่างเงี้ยเหรอ อ่า เออ อ่า เออเขาก็นอนปล่อยอยู่ในห้องนั้นนะสองวันแล้ว
ถึงยา ไม่ใช่สองวันหรอกวันกว่าแล้วเนี่ยอืดแล้วแล้วผมไปยกมือไหว้เลยนี้เสร็จนายบอกว่าเอ้ยไม่ได้ต้องรอญาติอะไรอย่างนี้
เออ เออ อ่า
ผมบอกแล้วญาติมันอยู่ตั้งนู่นหนูเนี่ยคุณพามันเข้าไปฉีดยาหรือว่าทำอะไรก่อนเขาไม่ยอมผมโดนถุยน้ำลายจนหัวหน้าพิษณุเดินมาถึงเออไปไอ้เดี๋ยวกูพาออกเอง
อ่า
ว่าไม่ได้ข่าวเลยนะน้องว่าญาติมารับหรือเปล่านะเนี่ยจริงๆนะตั้งแต่นี่เลยนะเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าญาติมารับศพมันหรือเปล่าว่าเขาพามันไปเผาที่ไหนหรือว่ามีญาติมารับหรือเปล่านะจริงๆนะมันเด็กพัทลุงคือว่าไปอยู่ไกลๆคือว่ารู้ๆอยู่รอแต่ธนานัตก็รอพัสดุเนี่ย
ทุยอยู่เงี้ย ครับ อืม ครับ
ถ้าภาคใต้เราสงสารมันมากเลยนะ
แต่คือว่ามันอาจจะเป็นไม่ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคนโดนตีเยอะๆอย่างนี้ที่พี่พี่เคยได้ยินใช่ไหมห้ามกินน้ำ
เป็นไม่ได้เพราะน้ำมัน ใช่ไม่ได้เลยนะน้องไม่ได้เลยนะไม่ได้เหมือนไอ้ผู้ที่ว่าโดนแทงอะไรอย่างนี้เหมือนพี่เหมือนกันนี่พี่โดนแทงโดนอะไรเนี่ยคือว่า
ถูกไหม ปอดเปิดฉีกเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ย
นี่ต้องดูนี่
อ่ะเนี่ยเนี่ย
นี่ นี่ครับ
อ่ะแต่อันนี้โดนแทงที่
ขอพานพระองค์นี้ช่วยพี่เนี่ย
โอ
พอท่าน้เจิมวัดหอยรากเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าคนที่ว่าไล่แทงพี่มาเขาบอกว่าผีอย่างนั้นเลยอยู่ที่พี่ช่วยพี่ว่ะแต่คือว่าผมคนเดียวผมโดนรุมอ่ะพวกมันเป็นพวกมันเป็นสามสิบอ่ะผม
อ่าอ่ายังไงพี่ โอ้นี่สมัยเด็กๆเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่เด็กอะผมปล่อยออกมาแล้วนี่ผมไปอยู่เกาะพะงันผมหนีเรื่องจากภูเก็ตนี่แหละผมถูกเรื่องจากภูเก็ตไป
อ่ะ ครับ เรื่องมันเกิดจากอะไรก่อน
เรื่องมันไม่ได้รู้ว่าผมก็ไม่รู้เรื่องนะหาเราไปกวนตีนอะไรอย่างนี้มั้ง
มีเรื่องเพราะว่ามันมองหน้าเราเนี่ยผิดระเบียบหรือว่าเป็นคนต่างถิ่นด้วยและลายเยอะกวนตีนด้วย
ใช่ มันก็อย่างนั้นนะใช่ต่างถิ่นด้วย ใช่ต่างถิ่นเราไม่ได้ผมไม่ได้กวนตีนอะไรหรอกแต่เด็กมันมองว่าเราอย่างนั้นมึงลายเยอะเช็คหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
เช็คหน่อย อ่ะแล้วเราคนเดียว
ครับผมคนเดียว
วันนั้นเขากี่คน
คนเดียวเขาเป็นสี่ห้าสิบมั้ง
สี่ห้าสิบ
หัวได้ยำหมดน้องดูดิเนี่ยนี่โดนตีนี่ยำหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
ถ้าผมวิ่งเอาไม่โดนหรอกแต่เรานิสัยเสียชอบหันหน้าเข้าหาถ้าหันหลังให้ก็คือว่ามันก็ไม่โดนถึงขนาดนี้หรอกคือว่าพอโดนแล้วทีนี้เสร็จก็สู้ไม่ได้เราก็ต้องวิ่งธรรมดาก็ใช่ไหมล่ะ
ครับหลังจากโดนตีโดนแทงแล้วถึงจะนึกได้ว่ากูต้องวิ่ง
นี้เสร็จ ครับวิ่งวิ่งเสร็จทีนี้เสร็จพี่ก็ภาวนาเลยนะเนี่ยจับองค์แกมาอย่างนี้ผมบอกอาจารย์ช่วยผมกันแล้วทีนี้เสร็จนักเลงวิ่งมาเนี่ยนักเลงไม่กล้าวิ่งนักเลงบอกว่าผีอย่างนั้นเลยว่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ครับ เหรอ
นักเลงถือไฟฉายส่องมาเป็นสิบเลยนะพี่บอกให้นะนี่แล้วทีนี้เสร็จฝรั่งมาเห็นผมผมนอนอยู่ข้างทางแล้วนะน้องแต่มันเป็นไอ้บังกะโลเนี่ยฝรั่งมันเดินออกมาโดยบังเอิญเลยมาเห็นผมพอดีว่าผมโดนแทงผมบอก
เออเออ เออ
help me พาผมไปส่งก็ไอ้โรงพยาบาลหน่อยเนี่ย
ครับ
อันนี้เสร็จมันก็ช่วยผมเลยนะเรียกสองแถวพาผมไปส่งโรงพยาบาลที่เกาะพะงัน
เออ
ทีนี้เสร็จเกาะพะงันมันเป็นโรงพยาบาลเล็กน้อง
ครับ
มันรักษาไม่ได้ดิ
อ่า
ต้องนั่งเรือจากเกาะพะงันไปเกาะสมุยอีกเป็นสามสิบนาทีผม
แสดงว่าบาดแผลพี่นี่คือฉกรรจ์
ฉกกันเลยฉกกันเลยนี่นี่เสื้อตัวเสื้อนี่เสื้อตัวหนึ่งพี่ถอดแล้วทีนี้เสร็จเลือดทั้งนั้นเลยนะพี่อุดไว้นะหายใจนี่ถ้าเปิดนี่คือว่าเลือดเลือดพุ่งออกมาเลยนะ
คือสิ่งที่เขาแทง โอ้ย
จริงๆเลือดพุ่งออกมาเลยนะแต่
แล้วพี่พี่พี่รู้สึกได้ไหมว่าสิ่งที่เขาแทงนั่นคืออะไร
มีดแต่มันไม่ใช่มีดเดือยไก่ถ้าเป็นมีดเดือยไก่เหมือนที่พี่พกเนี่ยคือว่า
ครับ ไหนไหนไหนที่พี่พก
ถ้าโดนอย่างนี้มันตายเลยแต่มันไปโดนไอ้พวกที่ว่าเป็นมีดพับอ่ะน้องถ้าโดนอย่างนี้นี่ตายถ้าโดนตายตายครับถ้าโดนอย่างนี้
โอ้ถ้าโดนอย่างนี้ตายแน่นอน นี่นี่นี่ตายแน่นอนถ้าโดนอย่างนี้ตายแน่นอน
ตายครับวัยรุ่นมันชอบพกครับที่ไหนอย่างนี้ใช่
ใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าโดนอันนี้ไปเรียบร้อยเนี่ยดูฮะโอ้โห อันนี้อันนี้คือเดือยไก่
ครับเดือยไก่นี่
นี่นะส่วนมากเขาจะพกกันอย่างนี้เด็กใต้พกอย่างนี้เลย
นี่เด็กใต้เด็กใต้จะพกใส่ใส่เป๋าไว้คือว่าทุกคนแหละผมการันตีได้คือว่า
เดี๋ยวมีที่ลึกให้ผมกลับไปด้วยนะพี่นะ
ได้น้องนี่พี่ให้น้องเลยอันนี้
นะ อะ
พี่ให้น้องเลยอันนี้
เอาดี
เก็บไว้ดีๆนะหนึ่งคนแล้วนะเก็บไว้เนี่ยหนึ่งคนแล้วเก็บไว้ดี
หนึ่งคนแล้ว เอาละครับนะคนต่อไป
พี่ให้เลยนะนี่ของรักพี่เลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากพี่
พี่ไม่เคยขาดกระเป๋าเลยน้องพี่ไปไหนอ่ะคือว่าพี่ไปยังเทพพี่ก็พก
อันนี้ถ้าเกิดผมเป็นเด็กเป็นเด็กใต้แล้วนะผมมีแล้วนะ
ใช่นี่อ่ะคือว่าต้องเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วน้อง
อ่าโอเคพี่
เนี่ยเก็บรักษาดีน้องใส่เป๋าน้อง
ถ้าผมมาใต้นี่ใครอย่ามาหาเรื่องผมนะผมมีแล้วนะ
ใส่เป๋าน้องใส่เป๋าเออนั่นอ่ะไปไหนมาไหนใส่เป๋าเราก็ตัดเชือกเราก็ยังได้เลย
<laughs> ใส่กระเป๋าแล้ว เออ ครับอ่ะพี่พอถึงฝรั่งเจอปุ๊บ
ครับฝรั่งเรียกรถสองแถวแล้วพาพี่ไปโรงพยาบาล
ยังไงต่อ ครับ
แล้วนี้เสร็จทีนี้ก็พวกพี่ๆพี่ที่ว่าอยู่ด้วยกันน่ะเขารู้แล้วใช่ป่ะแล้วนี้ต้องทำยังไงอ่ะต้องเรียกเรือต้องหาเรือนะน้องเพราะว่ามันเป็นช่วงกลางคืนถึงเรือก็คือว่าไม่ใช่หงาง่ายนะน้องมันไม่มีถนนน้องไม่เห็นนะ
โอ้โห ใช่
คนอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าหน้ากับผมเนี่ยคือว่าผมจ้องเอาชีวิตไอเดไปทัวร์เลยนะ
ครับ เจอที่ไหนนี่มึงตายที่นั่น
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้เลยอ่ะเพราะอะไรพี่
มันบีบเด็กในบ้านผมมาเยอะไงพวกนี้บีบเด็กในบ้านผมมาเยอะ
อ๋อ
บีบเยอะมากเลยผมบอกให้ขนาดผมมันยังบีบเลยอ่ะ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ